สีดวงกินทุเรียนได้ไหม ผู้ป่วยริดสีดวงควรหลีกเลี่ยงการรับประทานทุเรียนเนื่องจาก หนึ่ง ทุเรียนมีปริมาณน้ำตาลค่อนข้างสูง หากรับประทานมากเกินไปทำให้เสี่ยงต่อภาวะโรคอ้วนและโรคเบาหวาน ยิ่งส่งผลเสียต่อโรคริดสีดวงได้ค่ะ สอง ทุเรียนมีสารประกอบกำมะถัน ซึ่งบางคนอาจแพ้ได้ทำให้เกิดอาการคัน ท้องเสีย หรือผื่นลมพิษซึ่งจะกระตุ้นทำให้เกิดการระคายเคืองต่อริดสีดวงได้ค่ะ สาม หากเนื้อทุเรียนมีเนื้อที่แห้งและเหนียวทำให้ย่อยยาก ซึ่งอาจทำให้เกิดภาวะท้องผูกได้ ซึ่งเป็นปัจจัยกระตุ้นทำให้โรคริดสีดวงกำเริบได้ค่ะ สี่ ทุเรียนมีพลังงานสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ต่อ หนึ่งร้อย กรัม การกินเยอะๆ จะยิ่งสะสมไขมันส่วนเกินในร่างกาย เพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนต่างๆได้ค่ะ ถึงแม้รสชาติจะอร่อย แต่เพื่อป้องกันอาการกำเริบ ผู้ป่วยริดสีดวงจึงควรงดทานทุเรียนไปก่อนจนกว่าจะหายดี ควรเลือกผลไม้ที่ย่อยง่ายกว่ามารับประทานแทนจะดีกว่านะคะ